Ja, ja, ja. Nice dames.
อาจารย์ เดี๋ยวหาหาภรรยาเฮรัญยิกแป๊บเดียวนะคะ
Thank you very much.
ภรรยาของเฮรัญยิก
ครับอ่าป้าติ๋มป้าติ๋ม
แก้ใจ
ฮัลโหล
เที่ยว
ฮัลโหล It's very nice. Yeah, very nice. Wow.
Oh, dat was wel sneeuw waar jullie waren.
Wow.
Oh.
Jullie dankjewel.
ฮัลโหลฮัลโหล
Wow. It's very nice. น้องแดงน้องแดง ผมหารือครับ
ค่ะ
ผมหารือหน่อยได้ครับ
ค่ะ
อ่า พอดีอยากให้น้องแดงเข้าไปในลิงก์ เพราะว่าพี่น้องหลายคนไม่มีรายชื่อในกลุ่ม แต่เขาอยากจะเข้ามาด้วย น้องแดงกดไปที่ลิงก์ได้ไหม
เออโอเคน้องวัน
ลองเข้าไปในที่ลิงก์
บอกให้ค่ะ
ในลิงก์ที่ผมแชร์ให้อะครับ
ได้ค่ะ
เข้าเข้าไปใหม่เข้าไปในที่ลิงก์ โอเค พี่น้องครับ
แล้วเรา
เราจะเข้าไปในลิงก์นะครับ
แล้วเราก็
เราจะเข้าไปในลิงก์ โอเคนะครับ เราจะเข้าไปในลิงก์
โอเคโอเค เราออกตรงนี้ก่อนเนาะ
พี่ปานคนที่สองค่ะ
อ้าว ก็น้องแดงวันนี้ผมก็
พี่น้องค่ะพี่น้องมาช่วยกัน
อ่า อ่าฮัลโหล
โอเค
ว้าว
พี่หลิว
ว้าวหลิวพระเจ้าอวยพระพร
พระอวยพรค่ะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
บอกอาจารย์อธิษฐาน
อ่า ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
พระเจ้าอวยพร
พี่พี่น้องพี่น้องที่โบสถ์ค่ะ
ครับ อ่าพระเจ้าอวยพร Jesus bless you. Wow. I'm very joy.
ไม่เขาจะบอกว่ามามาแต่เขาพูดผิด
อ่าฮัลโหล
มามาแต่เขาพูดผิด
ฮัลโหลฮัลโหล God bless you.
อาจารย์ซับ
God bless you.
อาจารย์สมัยค่ะ
อ๋อสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อ๋อ อ๋อสวัสดี ครับ
ครับ
อ๋อขอบคุณเจ้า
สบาย
ใช่ค่ะอาจารย์สมัยที่เหนือเก้าค่ะ
อ๋อที่เหนือเก้าครับ
ค่ะเหนือเก้าเชียงใหม่
อ๋อผมไปรับใช้ที่เชียงใหม่บ่อยครับอาจารย์ ไม่รู้เราเคยเจอกันหรือเปล่า
อ่ามีโอกาสมา ครับมีโอกาสมาเยี่ยมที่เหนือเกล้าครับ
ได้ครับผมเองก็สนิทกับอาจารย์กำพลอาจารย์ปายอาจารย์หมอครับ แล้วก็ร่วมรับใช้ในเชียงใหม่ด้วยครับ
อ๋อ ขอบคุณพระเจ้า
ใช่ก่อนมาเพิ่งไปเทศที่แม่ริมมาครับที่ได้จากแม่ริม
อ๋อ
ครับ
ขอบคุณพระเจ้า
ได้รู้จักกันครับ
อาจารย์แดงแดงวนก่อนนะวนก่อนนะ
ได้เลยครับแดง
ผมหลอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
หล่อที่สุดเลย
Very good. <laughs>
พี่น้องที่โบสถ์ค่ะ ที่
Hi.
Hello. Uh, God bless you. Jesus bless you.
Oh, hey, was wel leuk, hè, Dank. En goede preek ook. Ja, moet wel op werk. Kijk, hierop is dat goed.
อย่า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  พี่อันนี้ใครจะเบสสิ ภรรยาของผู้ชายคนที่
Hello.
บอกไปเลย
<laughs>
นี่ใครเป็นเบสสินี่เป็นเบสภรรยาศิยาภิบาลค่ะ
Hello.
เอลส์เอลส์ แก้กินใจหลังเอาไปแก้วสาม พี่น้องที่คริสตจักรค่ะวันนี้คนนี้เขาทำกาแฟ
Hello. Hello.
ค่ะ คนนั้นก็ยังก็ฟรีถึงมาก็โอนยะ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  ยะขอบคุณพระเจ้ามากๆเลย วันนี้คนเยอะมาก อันนี้เลยแกพาไปรู้จักพี่น้องอีกคนหนึ่งเขาดูแลเกี่ยวกับเยาวชน
Amen. Amen.
แล้วเขาดูแลซาร่าดีมากเลยอยากพาเขารู้จักอาจารย์แป๊บเดียว
ครับ
แก
Hello. Wow.
จะเล่าค่ะอยาก
Hello. Jesus bless you.
ก็เป็น
Jesus bless you.
ปูปูน่าจะมาอยู่กับสวรรค์นะปูอ่ะปูน่าจะมาอยู่กล้องเดียวกับสวรรค์นะ
Hello.
สวัยให้ปู้มาอยู่กล้องเดียวกับสวัยเขาจะได้รู้จักป้าปู้ด้วยไง
โอเค
เออปู้ต้องอยู่กล้องเดียวกับสวัย
ครับผม
ค่ะ ขอด้วยจะถ่ายรูปนะจ๊ะ อ๋อโอเค ให้มันมืดขนาดนี้นะ ตรงโน้นดีกว่าค่ะ โอเค
อ๋อ นี่ไงอาจารย์
ที่อาจารย์สมัยไงคะอาจารย์สมัยค่ะ
อ๋อครับเมื่อกี้ไม่เห็น
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่
ค่ะ
ครับ
า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาภรรยาอาจารย์สมัยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับยินดีรู้จักครับอาจารย์
ค่ะ
ครับเจ้าพร
ครับยินดีครับ
ไปรับใช้ที่เชียงใหม่บ่อยครับอาจารย์
ค่ะ อย่ามาเหนือเก้านะ
เผื่อได้ไปเยี่ยมเยียนครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้า
ค่ะขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้ามากเลย
พบกัน
Photo photo
Come on.
โอเค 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 อาจารย์คะ
ครับผม
อันนี้โปรแกรมใกล้เสร็จแล้วค่ะ
<laughs>
เออแล้วก็ เอ่ออาหารน้องเขาเอามาถวายเยอะมากเลย เกือบหกสิบคนเนี่ย
ว้าว
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลย นี่มันนั่งอยู่ที่คนเดียว <laughs> เหนื่อย
ขอบคุณพระเจ้าวันนี้ผมก็ได้แบ่งปันว่าพี่น้องที่เบลเยียมได้ทำอาหารขายเนาะเพื่อจะนำเงินมาถวายสำหรับการก่อสร้างคริสตจักรแต่ละคนดีใจมากเลยวันนี้ก็เลยทำถึงบัญชีที่จะเปิดบัญชีเขาไว้
ค่ะ ขอบ โอเค
สำหรับก่อสร้างโดยเฉพาะเลยสำหรับก่อสร้างโดยเฉพาะจะเปิดบัญชีเขาไว้หนึ่งบัญชีแล้วเราก็จะค่อยๆเอาเงินสะสมเพราะว่าโปรเจกต์ต่อไปก็คือเป็นตึกสามชั้นก่อนตึกสามชั้นชั้นล่างสำหรับนมัสการจุคนได้ประมาณห้าร้อยคนและชั้นบนก็จะเป็นห้องพักของผู้รับใช้ฮะก็ขอบคุณเจ้าที่เขามีภาระใจเนาะในการที่จะขายของตรงนั้นเพื่อนำเงินมาถวายสำหรับก่อสร้างคริสตจักรที่สันพระเจ้างามนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับตรงนี้ดังนั้นส่วนของเรานะครับให้เราวันนี้เรานมัสการสรรเสริญพระเจ้านะครับสำหรับการเริ่มต้นนะครับการเริ่มต้นที่ดีนะครับความคิดดีความตั้งใจดีและผมเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงเมตตาเนาะที่จะให้นำพี่น้องของเราที่จะมีใจร่วมกันนะครับโอเคครับพี่น้องครับเราจะสรรเสริญพระเจ้าการถ่ายทอดจบไปแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้นี้น้องแดงก็ออกไปแล้วนะครับ
โอเค โอเค
โอเคเราจะนำพระเจ้านะครับ
อาเมน
โอเคพี่น้องใครรับอาสานำนมัสการครับ
อ่าป้าติ๋มก็ได้ค่ะ
โอเคป้าติ๋มเชิญแล้วครับป้าติ๋ม
โอเค ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับค่ำนี้พระองค์เจ้าข้าเราทั้งหลายได้ชื่นชมยินดีร่วมกับพี่น้องโอ้พระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ตลอดวันนี้เรานมัสการสรรเสริญพระองค์ร่วมกันขอบคุณพระเจ้าที่การทรงสถิตของพระองค์อยู่กับเราทั้งหลายตลอดจนการ ในสถานนมัสการในเช้าวันนี้และจนถึงเวลานี้พระองค์เจ้าข้าเวลาค่ำที่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้สรรเสริญพระองค์อีกครั้งหนึ่งนมัสการพระองค์ยกย่องพระนามของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงสถิตของพระองค์อยู่ท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคน ขอบคุณพระองค์เจ้าข้าที่การทรงสถิตของพระองค์ อยู่กับข้าพระองค์เสมอตามพระสัญญาของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่เราทั้งหลายจะเปล่งเสียงโห่ร้องสรรเสริญแด่พระนามของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าในการทรงสถิตของพระองค์เรารู้ว่า พระองค์ทรงอยู่กับเราทั้งหลายพระองค์จะไม่ทอดทิ้งเราทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเสริมกำลังเราทั้งหลายตลอดวันนี้และขอบคุณพระองค์เจ้าข้าที่เราเห็นความรักของพี่น้องใน เซลล์ยุโรปพระองค์เจ้าข้าเราเห็นพี่น้องที่เบลเยียมมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการที่จะ ทำให้ทุกสิ่งเพื่อเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์และจะมีส่วนร่วมในการ สร้าง สถานนมัสการพระองค์ที่สันพระเจ้างามพระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ที่การทรงสถิตของพระองค์อยู่กับพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายที่นั่นและทุกคนเต็มใจที่จะรับใช้ปฏิบัติพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับค่ำคืนนี้พระองค์เจ้าข้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงแตะต้องเราทั้งหลายทุกคนที่เราจะเข้านมัสการพระองค์เราอยากพบอยากจะพบกับพระองค์อยู่ในทุกเวลา เราสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจในความงาม อยากจะนั่งลงไกลที่เบื้องพระบาทของพระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที่ใดๆข้าจะรักและบูชา